แต่โฆษณาเขาดีเหลือเกิน ผมก็เลยอยากลองดู สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ที่ผมสั่งมานะครับ เป็นตู้เชื่อมมิกสองห้าศูนย์ แอล อี ดี นะครับ มินิ แอล อี ดี ของ ANDELI อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ANDELI หรือเปล่านะครับ เอ่อ ซื้อมาแทนตัวเก่าที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ ที่แกะออกว่าจะซ่อม พอดีไปเทียบไปถามราคาอะไรแล้วนะครับ เทียบกับของใหม่ดูมันไม่ต่างกันเลยนะครับ ซ่อมก็พันกว่านะครับ ซ่อมก็พันกว่า ซื้อใหม่ก็พันปลายถึงสองพันนิดๆ ตัวนี้ผมได้มาในราคาสองพันครึ่งนะครับ สองพันห้า ANDELI มิกสองห้าศูนย์ mini แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันครับว่าเขามีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับ เรามาดูของแถมเขา แล้วก็มาดูว่ามันจะตรงปกหรือเปล่า ตรงปกมันไหมนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีใบอะไร น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานเอาละ เราเห็นอะไรบ้างที่อยู่ข้างบนนะครับ จะมีน้ำยา กัน กันเขาเรียกกันอะไร กันลวดเชื่อม กันขี้เชื่อม ขี้สแลกติดหัว หัวทิพนะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ สายกาว หนึ่งเส้น หน้ากาก เป็นแบบสวมหัวแล้วนะครับ หน้ากากเป็นแบบสวมหัวนะ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ไม่ใช่แบบไอ้มือจับนะครับ ก็โอเคอยู่ ลวดเชื่อมนะครับ ลวดเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ห้าเส้น แล้วก็อันนี้ลวดเชื่อมมิกนะครับ ลวดเชื่อมมิกนี่เขาให้มาแบบไหนล่ะ เออ หนึ่งกิโล ไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด นะ ตัวนี้เขาให้ หนึ่งจุดศูนย์ มาเลยนะครับ หนึ่งกิโลเขาแถมให้ หนึ่งกิโลเลยนะ ให้มา หนึ่งกิโลเลย ตัวนี้เป็นสายเชื่อมมิกนะครับ สายเชื่อมมิก น่าจะยาวประมาณสองเมตรนะครับ น่าจะนะ ประมาณสองเมตรนี่แหละ ทีนี้ก็นี่คือ ตัวนะครับ นี่คือตัว ตัวตู้เชื่อมนะครับ อ่ะ เอาตัวออกมาแล้ว เราก็จะเห็นสายเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ เป็นหัว หัวเชื่อมนะครับ หัวเชื่อม เชื่อมทูบ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ อ่ะ แล้วก็เอากล่องออกไปก่อน ครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่อง นะครับ นี่คือตัวเครื่องเขา ANDELI นี่ครับ หน้าตาเขาก็จะอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสองปุ่มกดนะครับ เขาบอกได้ทั้งออโต้ได้ทั้ง manual นะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้นะครับ ยังแนะนำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับการใช้ออโต้หรือ manual นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดที่ใส่ลวดนะครับ ก็จะมีค้อนกับแปรงลวดนะครับ เอาไว้เคาะขี้สแลกนะครับ มาให้อีกหนึ่งนะครับ โอ้ของแถมเยอะอยู่นะครับ ของแถมเยอะอยู่นะ ตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะมีคู่มือการใช้งานอีกกับใบรับประกันหรือเปล่า มีหัวทิปให้ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหัวนะครับ มีสายสะพายนะครับ โอ้ให้เยอะให้เยอะครับ เดี๋ยวแกะดูเดี๋ยวแกะดู แกะดูหน่อย คู่มือเป็นภาษาไทยไหม เป็นภาษาบ้านเราหรือเปล่า โอ้ เป็นภาษากลางหมดเลยนะครับ ภาษากลางที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ แล้วก็เก็บไปไว้ด้านข้างก่อนนะครับ ทีนี้ เราก็จะเช็คส่วนประกอบ เอ่อ ตัวล็อกเขาเป็น เป็นระบบบิดล็อกเอานะครับ ไม่ใช่เกลียวนะครับ เอ่อ ตัวแรกที่ผมมีที่ผมเคยใช้เขาจะเป็นเกลียวนะครับ หมุนเข้าหมุนออกแล้วอัดความแน่นไม่แน่นได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ เอ่อ ล็อกไอ้นี่เลยนะครับ นี่ ดูเฟืองมอเตอร์ดูชุดฟีดเขานะครับ ดูร่องนะครับ ดูร่อง ตัวนี้เขาเอาหนึ่งมิลออกมาไว้ข้างนอกแล้วนะครับ หนึ่งมิลจะดูร่องใหญ่กว่าครับ ศูนย์จุดแปด จะดูเล็กนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ เดี๋ยวจะประกอบแล้วเราก็จะลองดูครับว่ามันเชื่อมดีอย่างที่เขาโฆษณาไหมนะครับ เดี๋ยวให้ดู มิติเครื่องก่อนนะครับ เครื่องเขาน้ำหนักประมาณ สามกิโล นะ น่าจะสามโลกว่านะครับ โอ้หนักหนักกว่าหนักกว่าตัวเก่านะ ตัวเก่าเบานะครับ ตัวเก่าเบา อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ใส่ลวดเข้าไปแล้วนะครับ เอ่อ แล้วลวดก็ใส่ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เราก็ถอดออก เราก็เอาตัวขดลวดใส่เข้าไปนะครับ ตัวล็อกเขาจะเป็นแบบเดือยนะครับ ไม่ใช่เกลียวนะครับ ตัวนี้มี ผมไม่ชอบอยู่คือมันตั้งไม่ได้นะครับ เอาแน่นไม่ได้ เอาหลวมไม่ได้ ตัวนี้ล็อกอย่างเดียว แล้วก็ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ มีโอกาสที่จะหักเร็วนะครับ <coughs> ไอตัวเดือยล็อกเนี่ยมีโอกาสที่จะหักนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราทำมาอย่างนี้ก็ มันก็ไม่ค่อยได้ปลดออกหรอกนะครับ ลวดนี่เป็นลวดที่เอาออกมาจากเครื่องเก่านะครับ ลวดใหม่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ที่เขาแถมมา ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งมิลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งมิลเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวจะแหย่เข้ารูนะครับ นี่นะครับเราก็ตัดออก แล้วก็ทำให้มัน ตรงๆหน่อย แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ นี่ เราก็ให้มันเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ โอเค ให้ปลายมันโผล่ไว้นะครับ ดูฝั่งนี้นะ ให้ปลายมันโผล่ไว้เพื่อที่เราจะได้สอดเข้ากับไอ้นี่ ไอ้ ไอ้ตัวสายปืนนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ลงไปครับ อ่ะเราก็หมุนลง แล้วก็แหย่เข้าไปในรูครับ ปั๊บแล้วเราก็ หมุนขวานะครับ หมุนขวาให้แน่น ตัวนี้ก็สวมเข้าไป เดี๋ยวดูก่อน อ่าเขาก็จะมีร่องของเขานะครับ เราต้องดูร่องด้วยนะ สวมเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก ตัวหมุนเกลียวนี่ให้แน่นนะครับ บวกก็คือสีแดงนะครับ นี่ ก็ให้เป็นแบบเกลียวมาแบบเกลียวดีกว่านะครับ แบบเกลียวดีกว่าเป็นแบบไอ้หมุนล็อกนะครับ หมุนเดือยล็อกอ่ะ ฮะเอา เดี๋ยวขยับไอ้ อุปกรณ์เขาออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพมุมกว้างนะครับ แล้วจะเชื่อมให้ดู อ่ะเดี๋ยวเราเปิด เปิดเปิดเครื่องดูก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ สวิตช์เปิดปิดเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เขาตั้งมาแล้วนะครับ เป็น เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เรากดตรงไหนให้มันไปเป็น ตรงนี้ป่ะ อันนี้เป็น เอ็ม เอ็ม เอ อันนี้เป็นติ๊ก ติ๊กเราคงจะไม่ได้ใช้หรอกนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ นี่คือมิกนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลวดเราเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวจะกด ปิดลวดออกมา ครับ ตัวนี้ เป็น auto นะครับ ถ้าขึ้น A นี่คือ auto นะครับ ตัวนี้จะปรับไม่ได้นะ ถ้าเป็น auto นะครับ เอ่อ ถ้าเป็น manual ล่ะเขาทำยังไง กดตรงนี้แช่หรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อ อ๋อ นี่ นี่หรือเปล่า คือ manual auto manual auto เดี๋ยวลองกดแช่ อ๋อ ตัวนี้คือปรับโวลต์ ปรับโวลต์นี่คือน่าจะเป็นการปล่อยลวด นะครับ แอมนี่น่าจะเป็นกระแสไฟ อ๋อ กดแช่นะครับ เรากดแช่ กดแช่ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม นี่คือปรับโวลต์ได้ด้วย ปรับแอมได้ด้วย นี่เป็น manual นะครับ กดหนึ่งครั้ง เดี๋ยวแต่ auto คือผมผมต้องผมก็ ลองใช้งานไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับ เรายังไม่รู้นะครับ อันนี้คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันปรับอะไรไม่ได้เลยนะ auto กดแช่ อ่ะ กดแช่นี่ ฝั่ง V อ่ะฝั่งโวลต์นี่จะปรับได้นะครับ ถ้ากดแช่นะครับ กดแช่มันขึ้นตัว V นะครับ จะปรับได้ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเรา ถ้าเรากดปุ๊บอีกครั้งหนึ่งขึ้นแต่ตัว A นี่คือน่าจะเป็น auto แล้วแหละ น่าจะเป็นคำย่อเขานะครับ ตัวนี้จะปรับไม่ได้ อ้าว เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปืนนะครับ ผมจะกดปืน อ่า ได้ยินเสียงไหมครับ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวให้ดู ฟีดนะครับ ชุดมอเตอร์กดที่แรกจะช้าๆนะครับ แล้วเขาก็จะเร็ว นี่นะครับ กดที่แรกจะออกช้าก่อน เดี๋ยวลองปรับตัวนี้ลงให้สุด ปึ๊บกด เหมือนเดิม ทีนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองกดแช่ดูกดให้มันเป็นแมนนวลนะครับกดให้เป็นแมนนวลนะครับ อ่ะ กดให้เป็นแมนนวลแล้วตัวนี้เราปรับขึ้นนิดนึง ลองดูนะว่ามันจะช้าหรือเปล่า นะครับดูนะครับ ก็ไม่ต่างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะเชื่อมเหล็กแหนบให้ดู มันจะใช้ดีจริงดั่งคำโฆษณาหรือเปล่า มันจะสู้เครื่องเก่าได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ใช้ไฟออโต้นะครับ หกสิบสอง ประมาณหกสิบ หกสิบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับ คือมอเตอร์เขาหมุนไม่ค่อยลื่นเลย แต่เชื่อมดีครับ ปกติเชื่อมเครื่องเก่า เอ่อขี้สแลกจะเยอะนะครับแต่ตัวนี้ไม่ค่อยมีขี้นะครับ ลวดตัวเดียวกันนะครับ ดูไม่ค่อยลื่นไหลเลยครับ อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดู ไอ้นี่ คือสายของเครื่องเดิมมันสั้นกว่านะครับ ผมจะลองเอาสายเครื่องเดิมมามาเปลี่ยนดู นะครับ สั้นกว่ากันประมาณห้าสิบเซนนะครับ หรือจะเป็นที่สายหรือเปล่าทำไมไอ้ ลวดมันฟีดออกมาแบบติดๆขัดๆนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับแล้วเรามาลองไฟดูแล้วเรามาลองเชื่อมดู เรามาลองดู การเชื่อมใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ อาจจะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่จะยาวหน่อยนะ แต่โฆษณาเขาดีเหลือเกินผมก็เลยอยากลองดู อ่ะท่านผู้ชมว่ายังไง เอ่อเดี๋ยวลองเป็น ออโต้ โอตัวนี้เป็นออโต้อยู่แล้ว เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวปรับไฟลงครับเหลือสัก เขาบอกว่าตู้นี้ แอมตรงนะครับ แอมตรงแล้วก็ ใช้ห้าสิบก็เชื่อมได้แล้วเขาบอกว่างั้น ปรับไฟแค่ห้าสิบก็ได้แล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ้าว รอยเชื่อมสวยอยู่นะครับ รอยเชื่อมสวยอยู่นะ เดี๋ยวจะปรับเป็นออโต้นะครับตอนปรับอาจจะไม่ได้ให้ดู ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีบ้างนะครับที่จะกระตุกดันในมือเราปุ๊บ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 นะครับ เดี๋ยวจะเอาเหล็กบางมาเชื่อมให้ดู นี่นะครับ เหล็กกาวไนท์ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ปรับไฟที่เท่าไหร่ดี เอาไว้ที่ห้าสิบเหมือนเดิม อ่ะ ห้าสิบ อันนี้ยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่ะโอเค สวยนะครับ นี่ยังไม่เคาะยังไม่เอาแปรงลวดถูนะครับ ทีนี้จะเป็น manual นะโอเป็น auto นะครับ auto ปรับไฟที่หนึ่ง เขามีแบบบอกเลยนะว่าเหล็กหนาเท่าไหร่ เนี่ยหนึ่งจุดสองไฟจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่คือ ปรับ auto นะครับ นะครับสามสิบเอ็ด หนึ่งจุดสองนั่นคือขนาดของเหล็กนะครับ เหล็กหนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้คือ manual นะครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้คือ auto ไหนล่ะ อืม อือหือ เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งรอย มันมีเศษนะครับ มันมีเศษ มันมีเศษฝุ่นนะนะ มีคราบน้ำมันคราบอะไรติดนะครับ มีเหล็กนะครับ อืม ก็ ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็เอา เชื่อมให้ดูแค่นี้แหละ นะครับ แต่ว่าขี้สแลกมันเป็นผงจริงนะ เขาบอกว่า ขี้สแลกเคลือบเนี่ยมันจะเป็นผงออกมาเลย นะครับ ตู้รุ่นนี้นะครับ มันเป็นผงจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู มันเป็นผงแล้วก็ถูออกแล้ว ดูรอยเชื่อมนะครับ ดูรอยเชื่อม ตรงกลางนี่คือแมนนวลนะครับ ตัวนี้คือออโต้ ตัวนี้คือออโต้นะครับ ไปแค่สามสิบเอ็ดนะครับ ไปแค่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็สรุปเลย ถือว่าเชื่อมได้ดี นะครับ ถือว่าเชื่อมได้ดี แต่ว่าสายเขาเข้ามาอาจจะยาว มอเตอร์เขาบอกว่าเป็นรุ่นพัฒนามาใหม่ แรงเสถียรนะครับ มอเตอร์หมุนแรงขึ้น ก็ไม่ต่างจากเครื่องเก่าผมนะ นะครับ การ feed การอะไรก็ไม่ต่างจากเครื่องเก่านะครับ ตัวนี้ได้ใส่สายสั้นนะครับ อของใครที่เชื่อมแล้วมันสะดุดน่ะนะครับ บางบางเครื่องเขาจะแถมสายมาแบบสามเมตรสี่เมตรอย่างนี้นะครับ ตัวนั้นสี่เมตรนะครับ ทีนี้ มันดันไอ้มอเตอร์ดันลวดออกมาแบบ ออกบ้างไม่ออกบ้างสะดุดปุ๊บปุ๊บปั๊บคือ คือบางทีสายมันยาวไปนะครับ ตัวนี้ใส่ใส่สายสั้นแล้วเชื่อมดีนะครับ แต่สายที่เขาแถมมาให้เป็นสายยาว ผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับลวดด้วยแหละ เนาะ เสียงก็ไม่แรงนะครับ เสียงพัดลมไม่แรงเท่าไหร่ตัวเก่าดังอย่างกับเครื่องบินนะครับ ดังแรงนะครับ เปรียบเทียบเลยแหละ อ่ะ ก็นี่คือ รีวิว ทั้งการใช้งานด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมประสบเจอในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็คือ สายที่แถมมาน่ะ มันยาวไปแล้ว มอเตอร์ฟีด ไม่ค่อยออกนะครับ มันออกอยู่แต่ว่ามันไม่ มันไม่เสถียรนะครับ มันไม่ลื่นนะครับ ของใครที่ซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้างก็ แชร์ประสบการณ์กันด้วยนะครับ คือถ้ามันไม่ลื่นอย่างเงี้ย เราจะแก้ไขยังไงนะครับ ถ้าเราใส่สายยาวนะครับ ก็ไปแล้วครับท่านผู้ชมก็ให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ